รีวิว 5 สลัดในเซเว่นกล่องแรกสลัดครีมราคา 30 บาท มาแกะดูข้างในกันเลย ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับ เขาก็จะมีผักรวมมาให้แบบพร้อมทานเลยนะ ก็จะมีผักสลัดมะเขือเทศ แครอทฝอยกะหล่ำม่วง ส่วนน้ำสลัดเนี่ยเขาจะเป็นน้ำสลัดครีมแบบนี้ครับ แล้วก็มีขนมปังกรอบมาให้ด้วย มาแกะชิมกันเฮ้แบบนี้ราดลงไปเลยครับ ขนมปังกรอบ ใส่ลงไป ใส่หมดเลยนี่ชอบ ไปครับคำโตๆ อันนี้ก็จะเหมือนน้ำสลัดทั่วไปเลย จะมีความเปรี้ยวๆหวานๆ แล้วก็มีมันนิดๆโค้กชอบตรงเขามีขนมปังกรอบครับ อร่อย กล่องต่อไปซีซ่าสลัดอกไก่พริกไทยดำ59 บาท ข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย มีขนมปังกรอบมาให้ด้วย ผักก็จะเป็นผักคอสกับผักกรีนโอ๊กอกไก่จะเป็นอกไก่นุ่มพริกไทยดำ ส่วนผงขาวๆเนี่ยเขาจะเป็นพาเมซานชีสครับ น้ำสลัดเขาจะเป็นน้ำสลัดซีซ่าสลัดราดลงแบบนี้เลยครับ พอใส่ขนมปังกรอบ โรยลงไป แล้วก็คนครับ กลิ่นแบบหอมชีสมากอะ่ะ มันจะมีกลิ่นชีสขึ้นมาเลยอะ่ะ นี่เป็นไง หน้าตา น่ากินไหมชิม หอมกลิ่นชีส น้ำสลัดเนี่ยจะออกหวานนิดๆ แล้วก็มีความมันๆ อกไก่ที่ใส่มาเนี่ยนุ่มเลยนะ แล้วก็มีกลิ่นพริกไทยดำอ่อนๆ โค้กว่าจะเหมือนอกไก่พริกไทยดำในเซเว่นอะอกไก่นุ่มอะและที่โค้กชอบที่สุดเลยคือนี่เลย ขนมปังกรอบ อันนี้จะมีกลิ่นหอมเนยกระเทียมด้วย กล่องต่อไปสลัดปูอัดสาหร่ายวากาเมะ49 บาท อันนี้อ๋อเขาเป็นน้ำสลัดซีอิ๊วสไตล์ญี่ปุ่น คือช่วงนี้น้ำหนักขึ้นก็เลยหาอะไรรีวิวที่แบบว่าเพื่อสุขภาพหน่อย ไม่ทันแล้วมั้ง ไม่เป็นไรหมอดูทักมาว่าอ้วนแล้วรวย แต่ลืมถามว่าเมื่อไหร่ โอ้สภาพข้างในจะเป็นแบบนี้เลยครับ ตรงนี้เป็นปูอัดสาหร่ายวากาเมะผักกาดแก้วแล้วก็กรีนโอ๊คครับราดน้ำสลัดลงไปเลยครับ นี่พอเรื่องนี้น้ำสลัดเขาหอมกลิ่นงา จะออกแบบสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย ญี่ปุ่นยุนปี้แห่อะไรอะจัดแน่นๆแบบนี้เลยครับ ไปครับคำโตๆ เฮ้ยนี่น้ำสลัดอร่อย จะออกหวานๆเค็มๆแบบพอดีพอดีอ่ะ มีเปรี้ยวปลายลิ้นนิดนึง กลิ่นน้ำสลัดคือแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ่ะเป็นเอกลักษณ์มาก หอมกลิ่นงา หอมกลิ่นซีอิ๊วญี่ปุ่น กล่องนี้นี่ทีเด็ดต้องยกให้สาหร่ายวากาเมะเลยครับ อร่อย มันกรุบกรุบอ่ะ ต่อไปเนี่ยจะเป็นสลัดโรลปูอัดกล่องละ 52 บาท อันนี้เขาจะมาพร้อมน้ำจิ้มซีอิ๊วญี่ปุ่น spicy ครับ มาแกะดูข้างในกันจะเป็นยังไง อุ้ยอันนี้น่ากินนะว่าไม่ได้ ให้ดูข้างในก่อนก็จะเป็นสลัดโรลมาทั้งหมด 6 อัน แล้วก็มีถ้วยน้ำจิ้มมาให้ข้างในแบบนี้ด้วย ให้ดูน้ำสลัดเขาก่อนจะมาสีส้มๆข้นๆแบบนี้ครับ ตัวสลัดโรลก็จะห่อมาพร้อมกินแบบนี้เลยครับ นี่แบบนี้เลย จิ้มลงไปแบบนี้เลยครับ นี่ชิม น้ำจิ้มอร่อย น้ำจิ้มโค้กว่าน่าจะเป็นน้ำสลัดงาขาวญี่ปุ่นน่ะที่ขาวๆข้นๆน่ะแล้วก็เอามาปรุงให้มันเผ็ดขึ้น หอมกลิ่นงารสชาติหวานๆเค็มๆมันๆเพราะว่ากินกับสลัดโลอ่ะอร่อยเลย ลืมบอกเนี่ยข้างในก็จะมี green oak แครอทแตงกวาแล้วก็ปูอัดครับ ลืมบอกอีกอย่างครับน้ำจิ้มเนี่ยเขามีความเผ็ดพอสมควรเลย กล่องสุดท้ายสลัดโลทูน่า52 บาท อันนี้เขาจะมาพร้อมน้ำจิ้มสลัดครีมซีฟู้ดครับข้างในก็จะเหมือนสลัดโลปูอัดเมื่อกี้เลย คือมีมาให้ 6 ชิ้น แล้วก็มีน้ำจิ้มมาให้ด้วย น้ำจิ้มก็จะมาแบบนี้เลยครับ จะออกสีครีมครีมเขียวๆอ่ะเป็นสลัดครีมซีฟู้ดส่วนตัวสลัดโลเนี่ยเหมือนกล่องเมื่อกี้เลย แต่แค่เปลี่ยนปูอัดเป็นทูน่าครับจิ้มลงไป ชิม อันนี้มาแซ่บเลย คือเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมกับน้ำสลัดอ่ะ จะออกเปรี้ยวกับหวานนำ แล้วก็หอมกลิ่นแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยอ่ะ แล้วก็มีความมันๆของน้ำสลัด อันนี้ครูว่าถ้าใครชอบแบบสไตล์น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ แนะนำเลย อีกคำหนึ่ง โค้กสรุปเลยนะครับโค้กว่าเอาจริงๆมันอร่อยคนละแบบเลยอะเอาเป็นว่าส่วนตัวโค้กนะ ถ้าเป็นสลัดที่มีน้ำสลัดมาให้อะโค้กจะชอบอันนี้มากที่สุดสลัดปูอัดสาหร่ายวากาเมะมันหอมกลิ่นซีอิ๊วญี่ปุ่นเนี่ยแล้วก็ชอบตรงสาหร่ายวากาเมะส่วนถ้าเป็นสลัดโลนะโค้กจะชอบอันนี้สลัดทูน่าชอบตรงไอ้น้ำจิ้มเขาอะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดครีมอะแซ่บดีก็ประมาณนี้เลยครับรวมสลัดในเซเว่นและเพื่อนๆชอบกินสลัดแบบไหนฝากคอมเมนต์บอกโค้กด้วยนะครับฝากเพื่อนๆกดหัวใจและกดบวกติดตามโค้กไว้หน่อยนะครับเผื่อโค้กลงคลิปหน้าจะได้ไม่พลาดกันนะครับบ๊ายบาย